ข้อที่ 19 นะครับ นายสมบุญนะครับ มีรายได้เดือนละ 8,500 บาท แสดงค่าใช้จ่ายดังรูป เขาจะเก็บสะสมเงินได้เดือนละกี่บาทนะครับ ข้อนี้นะครับเป็นข้อสอบเข้าชั้นม.1 โรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับ ข้อนี้ไม่ยากเลย ถ้านักเรียนทำข้อก่อนหน้านี้ได้ ข้อนี้ทำได้สบายมากนะครับ ข้อนี้เขาถามหาว่าเขาจะเก็บสะสมเงินนะครับ ได้เดือนละกี่บาทนะครับ ตรงนี้นะครับให้นักเรียนดูเป็นแผนภาพวงกลมนะครับ เป็นแผนภูมิวงกลมแบบนี้นะ ก็จะแบ่งออกเป็นส่วนต่างๆนะครับ ก็จะมีอาหาร มีค่าเช่าบ้าน มีเบ็ดเตล็ด มีเงินสะสมนะครับ แล้วก็มีเสื้อผ้า ข้อนี้นะครับ เขาถามหาว่าจะเก็บเงินสะสมนะครับ ได้เดือนละกี่บาทนะครับ ก็คือตรงนี้เขาถามหา โอเค เราก็มาทำกันดูเลยนะครับ เก็บสะสมเงินได้ 7% นะครับ ครูเขียนแบบนี้นะ สะสมนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ 7% ตรงนี้นะครับ 7% เนี่ย ครูขอเปลี่ยนให้กลายเป็นเศษส่วนนะครับ 7% มันก็คือ 7 ส่วนด้วยอะไร 7 ส่วนด้วย 100 นะครับ ตรงนี้หมายความว่าอะไร ตรงนี้หมายความว่าถ้ามีเงิน 100 บาท ถูกไหม เขาเก็บสะสมได้ 7 บาท แสดงว่านะครับ ตัวส่วนก็คืออะไร จำนวนเงินทั้งหมดนะครับ โอเค มาดูกันต่อนะครับ นักเรียนดูซิว่าเงินนะครับได้เดือนละเท่าไหร่ ก็คือเงินทั้งหมดนั่นเอง ก็คือ 8,500 นะครับ อันนี้จากโจทย์เลยนะ เอามาใส่ข้างล่างนะครับ เพราะว่ามันคือเงินทั้งหมด เขาต้องการหาว่าเงินสะสมนะครับ นี่ ต้องการหาตัวนี้นะครับ เราก็แก้สมการตัวนี้เลยนะครับ โดยการที่ครูย้าย 8,500 เนี่ย ย้ายขึ้นไปคูณกับ 7 นะครับ เราก็จะได้เงินสะสมออกมา ตัวนี้นะ เท่ากับ 7 คูณกับอะไร คูณกับ 8,500 นะครับ แล้วก็หารด้วย 100 ตัวนี้ครูก็ตัดกันเลย โอเค แล้วก็เอา 7 คูณกับอะไร 7 คูณกับ 85 นะครับ 7 คูณ 85 ได้เป็น 595 นะครับ หน่วยเป็นบาท โอเค เรียบร้อยนะครับ ข้อนี้เราก็ตอบข้อที่ 1 นะครับ